Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ ก่อนหน้านี้ Marvel Studios ครับได้ประกาศออกมานะครับในการเดินหน้าสร้างกัปตันอเมริกา 4 พร้อมทั้งเปิดเผยนักแสดงสาวชาวอิสราเอลอย่างชีราแฮสที่จะมารับบทเป็น Sabra ซูเปอร์ฮีโร่หญิงจากอิสราเอลครับหลายคนเนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่าซูเปอร์ฮีโร่ในธีมอิสราเอลเนี่ยอาจจะไปสะท้อนความขัดแย้งระหว่างชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์ก็เป็นได้ทำให้ Marvel Studios นะครับคิดที่จะปรับเปลี่ยนประวัติพื้นหลังของตัวละครใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้กระทบกับประเด็นความขัดแย้งใดๆที่กำลังเกิดขึ้นครับตัวละคร Sabra นะครับได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic The Incredible Hulk เมื่อปี 1981 ในฐานะตัวละครรับเชิญซึ่งเธอเนี่ยได้รับการฝึกมาโดยหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลหรือที่เรียกว่ามอสซาดต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยตัวละคร Sabra จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนหากมีความคืบหน้า Movie Shake ของเราเอามาอัปเดตกันแน่นอนครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ All Member สมัครฟรีพร้อมโปรสุดคุ้มทุกเดือนที่ 7-Eleven และกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้วีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Movie Shake.